ชกาชาติพราเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะจัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิรุชฌติเตสวุปสมโมสุโขติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในอนิจจกถา ว่าด้วยความ ไม่เที่ยง เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี เพิ่มบุญกุศลบุญญาราศี อุทิศเป็นทักขิณานุปทานผล ให้สำเร็จแก่ดวงวิญญาณ ของคุณโยมธวัชชัย มงคลสาร ที่จากพวกเราไปแล้วในระยะอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ตามสมควรแก่กาลเวลาเสืบต่อไป ซึ่งในวันนี้ก็มีเจ้าภาพก็นำโดย ภรรยา คุณณัฐนันท์ คุณลาภ ลูกสาวลูกชายคุณธนากร คุณชุติการ พี่สาวญาติพี่น้อง ทั้งหลายก็มาร่วมกัน บำเพ็ญกุศล อุทิศเป็นทักขิณานุปทานผล ให้แก่ดวงวิญญาณ ของคุณโยม ตะวันชัย ก็เป็นธรรมดาของชีวิต ชีวิต มีเกิดขึ้นมีตั้งอยู่ แล้วก็มีดับไป เราท่านทั้งหลายจึงไม่ควรประมาทในชีวิต ชีวิต นิดเดียว ไม่รู้ว่าความตายจะมาเมื่อไหร่ เมื่อเรารู้ว่าชีวิตเป็นของนิดเดียว ชีวิตพอเกิดขึ้นมา เป็นเด็ก ก็ไร้เดียงสา ก็เริ่มต้นด้วยความทุกข์ เกิดขึ้นมาก็ร้องอยู่ในท้องก็ เป็นทุกข์ พ่อแม่แม่มารดา กินอะไรลงไป กินของเผ็ดก็แสบ กินของร้อน ก็ทุกข์ทรมาน อยู่ในท้อง เพราะฉะนั้น ชีวิตสังสารวัฏ จึงเริ่มต้นด้วยความทุกข์ ดำรงอยู่ก็ ด้วยความ ไม่แน่นอน ดังคาถาที่อาตมาได้ยกขึ้นบอกว่าอนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายนั้น ไม่มีความเที่ยงแท้ไม่มีความแน่นอน แล้วก็ดับลงด้วยความ เป็นอนัตตา หาตัวหาตนไม่ได้ เป็นธาตุดินน้ำไฟลมเป็นขี้เถ้า กลับสู่โลกใบนี้ที่เรารวมตัวก่อเกิดมา อันนี้ก็เป็นสังสารวัฏ สังสารจักรของวงจรของการเกิดแก่เจ็บตาย ก็จะเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ตราบใดที่เรายังไม่รู้แจ้ง พระธรรม ยังไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่ง เราก็ต้องเร่ร่อนไป สู่สังสารวัฏ สู่สังสารจักร อันมีเบื้องต้นและที่สุด อันใครๆก็ตามไปดู รู้ไม่ได้ เมื่อเรา เห็นความจริง เราก็ต้องมาสอนตัวเอง อย่าได้ประมาทในชีวิต เพราะว่าชีวิตของเราทุกวันนี้ โรคโควิดก็กำลังระบาด ตัวโรคตายก็ เรียกว่า เป็นล้านขึ้นไป ติดเชื้อก็สามสิบกว่าล้านขึ้นมา ในทุกวันนี้ ก็แวดล้อมไปด้วยความตาย เราอยู่ในท่ามกลางของผู้ที่ป่วยตายเจ็บตาย เป็นโรคโควิดตาย ประสบอุบัติเหตุตาย เป็นโรคตาย เราก็ เป็นเหยื่อของความตายในวันหนึ่ง แต่ว่าความตายจะมาถึงเราเมื่อไหร่นั้น เราก็ ต้องมีสติ ต้องน้อมนำธรรมะมาสู่ตน ประพฤติปฏิบัติธรรม ในลมหายใจ ที่ยังเหลืออยู่ อย่าได้ประมาทในชีวิต ชีวิตของเรา ไม่ใช่ว่า ตายไปแล้วก็จบไป แต่ตายไปแล้วเราทำอะไรไว้ เป็นผู้มีอัธยาศัยในโลกนี้อย่างไร เป็นคนมักโลภมักโกรธหรือว่ามักหลง มักโลภก็ ไปเสวยผลของความโลภไปเป็นเปรต อยู่ในอบายภูมิ มักโกรธก็ไปเป็นสัตว์นรก มักหลงก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน หมูหมากาไก่ช้างม้าวัวควาย ที่ล้อมรอบตัวเราอยู่ อันนั้นก็ไปตามวาสนา ของเราโชคชะตาที่เรา ได้สั่งสมอบรมขึ้นมา ในชาตินี้ ถ้าเราเป็นผู้ที่ มั่นคงอยู่ในศีล ศีลห้าข้อ ที่รับไป ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดกาเม ไม่พูดเท็จ ไม่ดื่มของมึนเมา ถ้าใครทำได้ก็เรียกว่าเป็นผู้มีศีล ถ้าทำไม่ได้ประพฤติทุศีลศีลขาด เราก็จะต้องได้รับวิบากได้รับผล เป็นเหตุเป็นผลของกันและกัน เมื่อเป็นเช่นนี้ เราก็ดูคุณโยมธวัชชัย ที่จากพวกเราไปอายุก็ยังไม่มากห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดก็ วันนี้เรานั่งอยู่ในที่นี้เราก็ยังมากกว่า เพราะว่า โรคภัยไข้เจ็บที่ แวดล้อมตัวเรา เราก็ ต้องเผชิญกับมัน เมื่อเป็นเด็กเกิดขึ้นมายังไม่รู้อะไร ก็ต้องดำเนินชีวิตอีกนาน จะจะรู้ซึ้งถึง สังสารวัฏวงจรของความเกิดแก่เจ็บตาย อย่างพระในสมัยก่อน ประเทศไทยเป็นประเทศที่นับถือศาสนาพุทธ สมัยก่อนนั้นก็ประพฤติปฏิบัติธรรม เรียกว่า ศึกษาอยู่ในธรรมวินัย เป็นพระ ดำรงพระพุทธศาสนามา สองพัน ห้าร้อย หกสิบสาม ปี เราก็ มีพระพุทธศาสนา เป็นธงชัย ในประเทศไทย เมื่อเราเป็นทุกข์ เราก็ต้องหันเข้าหาศาสนา โดยเฉพาะพระพุทธศาสนานั้น จะให้คำตอบได้ ว่าที่เราเป็นทุกข์นั้น เพราะว่าเรา ยังไม่เข้าใจชีวิต ปัญญายังไม่เกิด เขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิก็ พูดไปแล้วเราก็คืออะไรสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิก็เป็นภาษาบาลี สัมมาแปลว่าชอบ ทิฏฐิแปลว่าความเห็น ความเห็นชอบ ความเห็นชอบมันมีกี่อย่าง มันก็ยากหน่อยเพราะว่า เวลาแห่งการศึกษาเราก็ไม่ค่อยมี ได้ฟังก็เป็นภาษาต่างประเทศเองภาษาบาลี ภาษาอินเดียสัมมาทิฏฐิ ฟังไปแล้วเราก็ ยังไม่ยังไม่เข้าใจ แต่บอกว่าความเห็นชอบ เราก็ยังไม่เข้าใจ เห็นชอบแค่ไหนเห็นชอบยังไง เห็นชอบขนาดไหน เห็นชอบตรงไหน มันก็เป็นเรื่องที่ต้องศึกษา เห็นชอบก็อยู่ที่ใจตั้งไว้ที่ใจ สำรวมอยู่ที่ใจแล้วก็รู้ที่ใจ ถ้ารู้ชอบ รู้ไปแล้วไม่เกิดทุกข์โทษแก่ตนเอง ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต อันนั้นเขาเรียกว่า สัมมาทิฏฐิ แต่ว่าถ้ารู้ไปแล้วประพฤติไปแล้วทำไปแล้ว เกิดทุกข์เกิดโทษเกิดความยากลำบาก เกิดทุกขเวทนาตามมา อันนั้นเขาเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ ซึ่งเป็นเหตุเป็นผลหมุนเวียนกันไปอยู่อย่างนี้ เราก็ ต้องอาศัยสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิในพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ทั้งหมดมี ห้าอย่าง ห้าอย่าง ประการแรกก็คือกรรมสกตาสัมมาทิฏฐิ เชื่อในการที่ สัตว์มีกรรมเป็นของของตน ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เป็นทายาทเป็นเผ่าพันธุ์ของการกระทำของตนเอง เราไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจ หรือว่า มานะหรือ เรียกว่าจริงเกินไป ในโชคชะตาที่เราได้รับเพราะว่า สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นล้วนมาจากกรรมของเราทั้งสิ้น ทำไมเราต้องมาเกิดในพ่อแม่แบบนี้ มามีพี่น้องแบบนี้ มาอยู่ในบ้านนี้ มาอยู่ในหมู่บ้านนี้มาอยู่ในสังคมนี้ มาอยู่ในจังหวัดนี้แล้วก็มาเกิดเป็นคนไทยนี้ ทุกอย่างมันอยู่ที่เรา เขาเรียกว่ากรรมสกตา มีกรรมเป็นของของตน เพราะเราได้เคยได้สร้างได้ทำไว้ เพื่อที่จะเป็นอย่างนี้ เราก็จึงเป็นอย่างนี้ เพื่อจะให้เกิดอย่างนี้เพื่อจะให้มีอย่างนี้ เพื่อจะให้เป็นอย่างนี้เราก็มามีมาเป็น ตามภาวะของเรา เมื่อมีเป็นแล้ว เราจะพอใจหรือไม่พอใจ เราก็ต้องอยู่ในภาวะความมีความเป็นที่เราได้สร้างได้ทำมา ให้เกิดเป็นมนุษย์เราก็ดำรงอยู่ในความเป็นมนุษย์ จนสุดอายุการชีวิตของเรา เมื่อชีวิต มีลมหายใจ มีไออุ่นมีจิตมีวิญญาณ ยังประกอบกันขึ้นมาเป็นชีวิตหล่อเลี้ยงกายนี้ เราก็ต้องตระหนักถึงคุณงามความดี ไม่ว่าจะเป็นทานเป็นศีลเป็นภาวนา ทานเราก็ต้องหมั่นทำ ทำไมเราไม่เกิดเป็นคนรวยๆเพราะว่าเรามีทานน้อยทานบารมีของเราน้อย เราก็มาเกิดใน ภาวะที่น้อยๆเนี่ยถ้าคนร่ำคนรวย มีทานเยอะ ก็ไปเกิดเป็นตระกูลของเศรษฐี ตระกูลของผู้ดี ของผู้มี เงินทองมั่งมีสีสุข อันนี้เขาเรียกว่าเป็นด้วยทานบารมี ของตนของตน แล้วก็เป็นด้วยศีล ศีลเราไม่ค่อยสนใจ แล้วปกติก็ ดำรงชีวิตมันจะเป็นยังไง ไม่มีจะกินเจอสัตว์ก็ต้องฆ่า เพื่อที่จะหล่อเลี้ยงชีวิต อันนั้นก็ผิดศีลผิดศีลไม่ว่าก็ขอให้ ฆ่านั้นยังมีชีวิตอยู่ อันนั้นก็ทำให้เรา รักษาศีลข้อปาณาติบาต บางที อทินนาทาน แทนที่จะงดเว้นบางทีก็มันมีโอกาสเจ้าของไม่เห็นเจ้าของเผลอ หรือเราไม่มีเราก็ต้องขโมยเข้ามา แล้วก็ผิดศีลขึ้นมา ทั้งฆ่าสัตว์ ผลของมันเราก็ประกอบขึ้นมา ก็ทำให้มีอายุน้อย ลักทรัพย์ผลของมันก็ทำให้เป็นคนยากจน เห็นใจ นั่นเป็นผลของการลักทรัพย์ ผลของการประพฤติผิดกาเม ก็เกิดมาแล้ว ก็เรียกว่าเป็น มีคนรักคนรักก็ มีไปมีคนอื่นไปมีชู้ไปมีกิ๊ก นี่ก็เรียกว่าผลของ กาเม ผลของ วจนะถ้อยคำภาษาเคยโกหกเคยส่อเสียดเคยเพ้อเจ้อไว้มาก พูดอะไรก็ไม่มีใครเชื่อถือ ก็เป็นผลของมุสาวาทของเราเอง แล้วสุราการดื่มสุราของมึนเมา ทำให้เรามีสติปัญญาน้อย เมื่อมีสติปัญญาน้อย เพราะว่าเราชอบดื่มสุราชอบเมา สติปัญญาของเราที่น้อยก็ให้น้อยลงไปอีก มันเป็นเหตุเป็นผลที่เรา สั่งสมเอาไว้ อันนี้เขาเรียกว่ากรรมสกตา มีกรรมเป็นของของตน ประพฤติอยู่ในศีลธรรม มีเจริญภาวนามาก รักษาศีลมาก ปัญญาเราก็มากมีสติปัญญาคิดรู้เหตุรู้ผลรู้ว่าอันนี้ทำไปแล้วมีโทษ อันนี้ทำไปแล้วมีคุณมีประโยชน์ ก็ทำให้เรานั้น เป็นผู้ที่เลือกทำในสิ่งที่มีคุณ หลีกเว้นในสิ่งที่มีโทษ เราก็จะเป็นผู้ที่ มีผลเป็นความสุขมีวิบากเป็นความสุข ในภพหน้าชาติหน้าเพราะว่าเรา ยังไม่ได้ตรัสรู้ธรรมะเราก็ต้องเร่ร่อนไปในสังสารวัฏ สังสารจักรวงจรของการเกิดแก่เจ็บตาย ตายไปแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะจบก็ต้องถือกำเนิดเกิดขึ้นมาเอง เพราะว่าเรายังไม่รู้แจ้งพระสัทธรรม ยังไม่ได้ภาวนาให้ถึงที่สุด ก็เป็นวงจรเป็นวัฏจักร ถ้าเราเชื่ออย่างนี้สัมมาทิฏฐิประการแรกก็เกิดกับเรา เรียกว่ากรรมสกตาสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นชอบในการเชื่อว่า มีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งพาอาศัย ทำสิ่งใดไว้ก็จะได้รับผลสิ่งนั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ปัญญาที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิประการที่สองก็คือว่าฌานะสัมมาทิฏฐิ เป็นผู้ ได้ฌาน ฌานตัวนี้ก็คือ ได้ฌานที่หนึ่งฌานที่สองที่สามที่สี่ หรือฌานสมาบัติแปด ฌานนี้ก็เป็นเรื่องของญาติโยมที่เขาประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นพวกพราหมณ์ พวกปฏิบัติภาวนา ก็ได้ฌาน ได้ฌานมีหูทิพย์มีตาทิพย์ มีการอย่างรู้ อดีตอย่างรู้อนาคต อย่างรู้ภพชาติ อย่างรู้ว่าชาติที่แล้วเนี่ยเราเป็นใคร เราถึงมาเกิดในชาตินี้ ตายจากชาตินี้แล้วเราจะเป็นใคร อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ฌาน ถ้าใครทำฌาน ก็เรียกว่าเราก็จะเป็นผู้ที่ได้ฌาน ฌานตัวนี้ พระท่านก็เทศน์ไว้เยอะ หลวงพ่อต่างๆท่านก็ แสดงไว้พวกกสิณ ดินน้ำไฟลม เพ่งไฟเยอะๆเจอไฟก็เพ่งไฟ ไฟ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  น้อมนึกมาจนไฟติดที่ใจ เป็นนิมิตเกิดขึ้นมา นึกว่าอะไรมาเมื่อนั้น นึกอยู่ข้างหน้าไฟก็มาปรากฏข้างหน้า นึกข้างหลังไฟก็มาปรากฏข้างหลัง นึกข้างบนไฟก็อยู่เบื้องบน นึกเบื้องล่างไฟก็อยู่เบื้องล่าง อันนี้ก็เรียกว่าได้ไฟ ได้กสิณไฟ ถ้าใครได้ไฟแล้วคนนั้นก็เรียกว่าเป็นผู้ที่ได้ฌานแล้ว ฌานเป็นเบื้องต้น ไม่จำเป็นต้องเป็นพระเป็นโยมก็ได้เยอะแยะ ในสมัยอดีตกาล ไม่ว่าจะเป็น อุบาสกอุบาสิกา ทั้งหลาย วิสาขาอุบาสิกา อันนี้ก็เป็นผู้ที่ได้ฌานได้มรรคได้ผล ได้เป็นอริยบุคคล อันนี้เขาอันนี้พูดถึงฌานฌาน แค่ฌาน ถ้าเราอยากรู้ใคร ไม่ต้องไปถามใคร สมัยนี้เรามี ไซเบอร์มีอินเทอร์เน็ต มีไลน์ มีเฟซบุ๊ก เราก็เหมือนมีตาทิพย์อยากรู้อะไรเราก็ search ไป แต่อันนี้ก็ไม่ใช่ด้วยอำนาจของฌาน ด้วยอำนาจของเทคโนโลยี ถ้าคนได้ฌานเขาก็จะถามฌาน ได้ไฟเขาก็จะถามไฟ พอนี้ไฟขึ้นมาก็ถามไฟว่า เป็นยังไง แต่ก่อนเรามาจากอะไรเรามาถึงเป็นเราทุกวันนี้ แล้วไฟก็จะบอกเรา อันนี้เขาเรียกว่า อยู่ในฌานสัมมาทิฏฐิ ถ้าใครได้ฌาน เป็นผู้ที่ถามเอากับดินน้ำไฟลม ถามได้หมด นะเหมือนกับเราถามกับปัจจุบัน ถามกับ Google ถามกับ YouTube อันนั้นก็เป็นภาวะเดียวกัน แล้วประการที่สามที่เป็นสัมมาทิฏฐิก็คือ วิปัสสนาสัมมาทิฏฐิ อันนี้เราก็เข้าใจยาก นะ ใจเรามันไม่ค่อยนิ่ง กระสับกระส่ายลุกลี้ลุกลน เพราะว่า ความ สงบสมาธิไม่ค่อยมี ยิ่งปัจจุบันนี้ โลกมัน โลกไซเบอร์ รับอารมณ์เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน ไม่ใช่รับประเทศเดียว รับทั่วโลก รับทุกภาษา เพราะฉะนั้นอารมณ์ที่สร้างไปต่างๆเราก็ทำลายพลังใจของเราใจที่เคยมีพลัง เคยประกอบสมาธิอะไรขึ้นมาได้ง่ายๆ พอไปเจอโลกไซเบอร์เราก็ใจกระจัดกระจาย ตายลงวิญญาณก็กระจัดกระจาย บางคนเล่นเล่นเกม ตายอยู่ในเกม วิญญาณก็ไม่มีพลัง ไม่มีอานุภาพ เพราะว่าสมาธิไม่มี พอไม่มีสมาธิ ฌานสัมมาทิฏฐิก็ไม่มี พอทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิประการที่สาม วิปัสสนาสัมมาทิฏฐิ วิปัสสนา ยิ่งปัจจุบันนี้ก็ทำยากวิปัสสนาสัมมาทิฏฐิ คือท่านให้เพ่งรูปเพ่งนาม ใจของเรากายของเรา เพ่งไปถึงความเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตา ใจของเราคิดเรื่องอะไรก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน โลกของเรา ตั้งแต่เด็กมาจนปัจจุบันนี้ก็ ไม่เที่ยงมาเรื่อยเลย เดี๋ยวไม่นานก็พอแก่ขึ้นก็ตาย บางคนยังไม่แก่ก็ตาย เรียกว่าหลักของอนิจจตา เพราะหลักของอนิจจตา ก็ทำให้เรานั้น เป็นผู้ที่ อยู่ในกฎของไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา บางคนก็ไม่รู้ สำคัญชีวิตตนเองว่าเป็นตัวเป็นตน หลงลืมธรรมะพระพุทธเจ้าบอกว่ามันไม่ใช่ตัวตนนะ เราก็คิดว่าเป็นตัวตน หลงชอบหลงชังคนนั้นคนนี้ ทั้งที่พระพุทธเจ้าบอกมันมันไม่ใช่อย่างนั้น มันไม่ใช่มีตัวตนอย่างนั้นที่เราจะยึดถืออย่างนั้น ยึดถืออย่างนั้นล้วนเป็นทุกข์ ล้วนเป็นบ่อกเกิดของสังสารวัฏ ของภพของชาติ เราก็ยังไม่เข้าใจ เราก็จะฝืนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นทุกข์นะสังขารเนี่ย เดี๋ยวแก่เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวตายเดี๋ยวเกิด เราก็จะเถียงว่ามันเป็นสุขนะ สุขเห็นสุขได้ยินดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัส สุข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 จากสุขรูปสุขคำทั้งหลายคิดว่าเป็นสุข แต่พระเจ้าบอกว่ามันเป็นทุกข์ เราก็บอกว่ามันเป็นสุข เราเนี่ยมันรั้น มันดื้อ ชอบเถียงกับใครไม่เถียงเถียงกับพระพุทธเจ้า พระเจ้าผู้ตรัสรู้แล้ว เราเป็นผู้ที่ ยังหมกมุ่นยังมีกิเลสโลภโกรธหลงเต็มหัวใจ นี่ก็ทำให้เราไม่ได้สัมมาทิฏฐิ ไม่ได้ความเห็นชอบ ความเห็นชอบเมื่อไม่ไม่เกิดมิจฉาทิฏฐิก็เข้ามาเราเข้ามาใจของเรา ไม่เห็นอนิจจังไม่เห็นทุกขังไม่เห็นอนัตตา เราก็หลงในสังสารวัฏ อันนี้ก็เรียกว่าสัมมาทิฏฐิประการที่สาม สัมมาทิฏฐิประการที่สี่ ก็คือมรรคสัมมาทิฏฐิ คนที่พอเจริญอนิจจังทุกขังอนัตตามากๆมีความ เข้าใจรู้เห็นชีวิตเกิดมาแล้วก็ตาย สังขารเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไป รู้เห็นเกิดดับเกิดตาย จนใจมันนิ่ง ไม่อยากเกิดไม่อยากตายเบื่อหน่าย ไม่ใช่ภพเดียว ภพที่แล้วเราก็เกิดตายอย่างเนี้ย เราก็ยังไม่เข็ดเกิดมาอีกชาติหน้าก็เกิดอีก ถ้ายังไม่เข้าใจธรรมะมันก็เกิดไปอีกอันนี้ก็เรียกว่าเกิดตาย พอไม่รู้ไม่เข้าใจ เราก็เรียกว่าสัมมาทิฏฐิไม่เกิด เห็นเป็นตัวเป็นตน สัมมาทิฏฐิก็ไม่เกิดต้องเห็นเป็น ไม่ใช่ตัวตน เห็นเป็นทุกข์เห็นเป็นความไม่เที่ยงไม่ใช่เห็นเป็นความเที่ยงเป็นจีรังยั่งยืน อันนี้ก็ พอมรรคเกิดมรรคเกิดนี่ก็คือว่าไม่มีเกิดไม่มีดับไม่มีเกิดไม่มีตาย ภาวะนั้นสงบภาวะนั้นเย็น ภาวะนั้นเป็นนิรันดร์ จะไม่เห็นเกิดไม่เห็นดับไม่มีเกิดไม่มีตายในใจ ใจสงบเยือกเย็น เป็นสุข แล้วก็เป็นอมตะเป็นนิรันดร์อยู่เช่นนั้น อารมณ์เช่นนั้นก็เรียกว่ามี มีนิพพานเป็นอารมณ์ สัมมาทิฏฐิชนิดนั้นเรียกว่ามัคคะสัมมาทิฏฐิ พอมัคคะสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นก็สัมมาทิฏฐิอีกประการหนึ่ง ก็คือ ผลสัมมาทิฏฐิพอมรรคเกิดก็ผลเกิด ผลก็รู้ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แล้วที่ที่เที่ยง ที่ที่เป็นสุขก็ยังมีอยู่ที่นั้นก็คือ อมตะมหานิพพาน ไม่เกิดไม่ตาย ไม่เคลื่อน ไม่คิดไม่นึกพ้นจากคิดนึก พ้นจากรูปนาม พ้นจากสังสารวัฏอันนั้นก็พ้นไปได้ อันนี้ก็เหมือนกับคาถาที่ อาตมาได้ยกเป็นนิเขปบทไว้เบื้องต้นบอกว่าอนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังอูปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขารา คาถานี้ลึก ถ้าคนเข้าใจมีปัญญาก็ฟังแล้วก็เข้าใจในธรรมะ ได้ถึงมรรคผลนิพพานถ้าใครมีปัญญาแก่กล้า อนิจจาวัฏสังขารา สังขารก็คือตัวเรา กายใจ อนิจจาไม่เที่ยง อุปาทะ มีความเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดาวยะ อุปาทวยะธรรมิโน มีความตายไปเป็นธรรมดา อุปชิตวาเกิดขึ้นมาแล้ว เนรุชันติย่อมตายลงไป เตสังอุปสมโมสุโข การเข้าไประงับความไม่เกิดไม่ตายได้ ไม่มีเกิดดับในใจไม่มีเกิดตายในใจ อารมณ์นั้นไม่มีนึกคิดไม่มีรูปไม่มีนาม ไม่มีอนิจจังไม่มีทุกขังไม่มีอนัตตา เป็นอมตะนิรันดร์เป็นสุขมีนิพพานเป็นอารมณ์ อันนั้นก็เรียกว่าสุโข อันนั้นเป็นสุข นะ วูปสโมสุโขระงับสังขารระงับรูประงับนาม ระงับความรู้สึกนึกคิดระงับโลภโกรธหลงทั้งหมดได้ ก็จะเป็นสุขถ้ายังมีโลภโกรธหลงยังไม่สุข เกิดเมื่อไหร่ก็เป็นทุกข์เพราะว่าเรายังมีทุกข์ ที่มันอยู่ในใจ ก็ พอไม่ได้ฟังธรรมะไม่ได้รู้ธรรมะไม่ได้ประพฤติไม่ได้ปฏิบัติธรรมะ ก็จะยิ่งห่างไกลจากพระพุทธศาสนา ห่างไกลจากความเป็นจริงห่างไกลจากอริยสัจ เราก็ ห่างไกลจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ห่างไกลจากความสุขห่างไกลจากอมตะมหานิพพาน อันนี้ก็เป็นพุทธพจน์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็นำมากล่าวเพื่อที่จะ ให้เกิดเป็น กุศล เป็นบุญ เป็นธรรมเทศนา เพื่อที่จะส่งไปยังคุณโยม ธวัชชัย มงคลสาร หากว่าอยู่ในที่ทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป สติ สถานณภพนิพพานใดๆจงเป็นผู้มีสติปัญญารู้แจ้ง สัจธรรมรู้เห็นตามความเป็นจริง เข้าสู่อมตะมหานิพพาน ในภพนั้นๆที่ตนสถิตและบุญกุศลทั้งหลายจงส่งสารย้อนมาให้เจ้าภาพแล้วก็แขกผู้มีเกียรติ ผู้มาร่วมมาเป็นกุศลทุกท่าน จงมีสติที่ตั้งมั่นมีสมาธิที่ตั้งมั่น มีปัญญาสัมมาทิฏฐิที่ตั้งมั่น รู้เห็นโลกนี้ตามความเป็นจริงพ้นจากทุกข์อันเป็นการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ ทุกท่านทุกคนเทศนาโวหารที่อาตมาภาพได้ชี้แจงแสดงมา ในอนิจจกถาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
เดี๋ยวจะกรวดน้ำครับ ที่กรวดน้ำมาจะกรวดน้ำครับ